ขี่นกเหมือนเดิมมาลงวิหารศักดิ์สิทธิ์ของอิลูเมียแก มีคนมั่นลงประมาณ2ตี้เลยนะโอ้แล้วประเด็นไม่ใช่อะไรตรงหน้าฉันมีคนค่ะก็ใช้อักปาดล่วงหมดตี้ไปเลยสิคะเปิดมาก็ฉ่ำจับใจจูเลยหลังจากที่ฟาร์มเสร็จก็เหมือนแถวนี้จะมีคนยังไม่หมดนะแกคนมั่นก็คือเยอะมากอีพวกนี้มันร้ายไงเกมนี้ก็กดกันมา4คนค่ะมีฉันมีไอติมแฟนฉันมี MM กูกันแล้วก็มีฟ้านะนั่นไงฟ้าเจอคนแล้วแกโดนไปชี้เป้าซีนางอยู่ตรงไหนแล้วฟ้าล้มไปแล้วด้วยแล้วพวกแกดูเลือดฉันคือไม่ใช่ว่ายาไม่มีนะยามีแต่ว่าไม่ยอมพันงงมากคือตอนนั้นก็คือแบบหิวคิวฉ่ำจะต้องเอาอีนี่ให้ได้ก็ถือปืนวิ่งแบบบอทไปเลยสิคะแกล้งไงแกล้งว่าเป็นบอทรู้ตัวแล้วนะนางรู้ตัวแล้วแกฉันก็ยังไม่พันยางงด้วยความที่เราก็เป็นคนมั่นเหมือนกันนะเนาะก็ดูราดเราว่านางจะทำยังไงนางจะสู้หรือไม่สุดท้ายแล้วนางกลัวฉันแกนางเลือกที่จะหนีแม่เหรอจะหนีก็โดนยิงไปเลยสิคะจะหนีเหรอติดโซเนียไปแกแล้วก็ล้มไปเลยสินางหนีฉันเพราะอะไรแกเพราะกลัวชุดไงเห็นชุดแม่ปะชุดขลังมากประเด็นคืออีตัวต้นเรื่องมันยังไม่หมดไงแกฟ้าลงมาใหม่ก็เจอคนอีกแล้วคือฟ้าเจอคนดีมากมีประมาณ2คนด้วยนะตรงนั้นน่ะฉันก็เลยโอเคได้เดี๋ยวจะโคบให้ค่ะฟ้าล่วงไปแล้วนะแกล้มไปแล้วค่ะฉันก็เลยเรียกไอติมกูกันช่วยด้วยก่อนจะเรียกคนอื่นมาช่วยพันยาตัวเองก่อนเนาะแกเมื่อกี้นี้ก็ลืมพันแต่ก็ยังเล่นได้งงรอจังหวะก่อนแกวิ่งแบบเปรี้ยวๆแบบนี้ก็สโคบยิงล่วงไปเลยสิคะมันเพื่อนนางก็ยิงสวนฉันมานะแกแต่ไม่สนใจค่ะซ้ำเอาคิวไปแล้วหิวคิวมากค่ะใครจะต้านแม่เพราะถึงเราล้มยังไงเราก็ไม่ตายอยู่แล้วค่ะเพราะเรามีหินบังอยู่หลังหินแล้วก็มีแฟนไงแฟนวิ่งมาชูบอาจจะหวานกันบ้างหน่อยนะแกเป็นเรื่องปกติของคนที่เป็นแฟนกันใครไม่มีแฟนก็ทนหน่อยนะเดี๋ยวก็มีเองจังหวะนี้ก็คือฉันขิดแกไอติมก็เลยชุบลงมาแล้วติมก็บอกแถวนี้มีคนเธอลงมายิงให้หน่อยฉันก็ลงมาแบบตลบหลังคนมั่นค่ะอ๋ออยู่นั่นเองเหรออยู่เฉยๆนิ่งๆนะคะอย่าเพิ่งขยับไปไหนแม่มาแล้วค่ะทำอะไรคะทำอะไรคะปาดล่วงไปเลยสิคะทำอะไรคะจริตย่องเบาเข้าหลังของเรามันจึ้งจับใจจูจริงๆดูหน้ากับการแต่งตัวแม่ก่อนค่ะคนที่เป็นตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาราชินีแห่งความมั่นเขาไม่แต่งตัวจืดกันนะคะจะมาเน้นแต่งสวยๆเบลๆแต่งตามชุดที่เขาฮิตกันไม่ได้ค่ะคนมั่นอย่างเราต้องมีจริตชุดตัวเองกูกันบอกพี่แนนยิงให้ผมหน่อยตรงนั้นนะข้างหลังตรงนั้นนะฉันว่าตรงไหนอ๋อตรงนั้นเองเหรอยิงด้วยกอซ่าล่วงไปเลยสิคะมั่นพูดได้คำเดียวเลยว่าจืดจืดมากแล้วคือมีคนอยู่ข้างบนโขดหินตรงนี้อีกคนแกดูไว้นะแกจำแล้วนำไปใช้ค่ะจริตย่องเบาจริตเข้าหลังเท่านั้นเก๋มากนายต้องตั้งไอวอลทั้งหน้าทั้งข้างหลังนะเพราะว่าทีมเราน่ะไม่ได้เล่นแค่คนเดียวทีมเรามีกัน4คนค่ะแต่ตายไปแล้ว1คนเรียกมาเหรอ ไปเรียกมาเลยแนนหล่อนมันมั่น ฉันจะมั่น จังหวะนี้ก็คือคนก็เหลือน้อยแล้วนะ แล้วฉันก็ยิงโคบให้เพื่อนแบบฉ่ำๆเลยค่ะ แต่ว่านะพวกแกเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นแล้วค่ะ เพราะมีคนมั่นวิ่งมาเข้าหลังฉันแกช่วยด้วยค่ะ แกแล้วนางยิงฉันเจ็บมากกะว่าจะกระโดดลงไปตั้งหลักก่อนแต่กระโดดลงมาแบบเลือดมันเหลือน้อยไงก็เลยแบบล้มไปแก แต่ว่ากูกันกำลังวิ่งมาค่ะ เออ ฉันว่าฉันต้องรอดต้องรอดเท่านั้น ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ นางก็ดึงฉันฉ่ำเลยแก ทั้งบนนั้นมีสองคนนะไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวพันยาไปก่อนนางก็ปีนขึ้นไปเลยค่ะ อีกูกันไปคนแรกเลย ฉันก็ต้องตามไปติดๆเลยแก เพราะว่าต้องไปช่วยนาง จะเก่งแค่ไหนโดนลุมก็ไม่รอดนะแก เริ่มค่ะจริตตัวแม่ยิงใยขึ้นไปหนึ่งแมตช์แล้วก็สับเป็นซองยาวสามแล้วก็ปาดระยะไกลล่วงไปเลยสิคะ มั่น แล้วประเด็นคือกำลังจะซ้ำก็มีคนไงชอบสาระแน ฉันก็เกือบขิดเหมือนกันนะ แต่ตั้ง ice wall ทันไงมือแม่มันไวแนนหล่อนมันมั่น ฉันจะมั่น สุดท้ายแล้วก็ตามคาดไว้เลยค่ะ ทีมเราก็ได้ Booyah ไปนะแกตานี้จึ้งมากจับใจจูที่สุด